สวัสดีค่ะ วันนี้ Short Random ของเรานะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า คนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะ เขาน่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ เขากำลังแบบมีความรู้สึกแล้วก็มีความคิดนะคะ ที่รอจังหวะนะคะ รอโอกาสที่จะส่ง message หรือว่า ส่งสัญญาณอะไรหาคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดก็คือว่าความรู้สึกนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันจำใจซะเหลือเกินนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่ามันยากสำหรับเขานะ ที่จะปล่อยให้คุณเนี่ยออกไปจากชีวิตของเขา หมายความว่ายังไง คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่ามันยากเหลือเกิน ที่เขาเนี่ย จะปล่อยคุณไปนะคะ หรือว่าการเลิกลาของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับเขามากๆเลย นี่คือสิ่ง